สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เคจะพาเพื่อนๆตำมะม่วงน้ำปลาร้า ก็มี กุ้งแห้งหอมแดงหอมแขก หอมแขก แล้วก็ น้ำปลา ผงนัวและผงชูรส น้ำปลาร้า ใส่ลงไปพริกป่นใส่ลงไปเลย แล้วก็เคล้าๆให้เข้ากัน ต่อจากนั้นมะม่วงซอย ใส่ลงไปเลย แล้วก็ยวก คนทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะตำมะม่วงน้ำปลาร้า